สวัสดีครับพบกับรุกรับโรมรันใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้เปิดหมากม้าอุปการซ้ายสู้กับม้าโยงขวาครับกินแลกแย่งพื้นที่ทางดีกันม้ากินพลันสองนั้นใช่ปัญหาก้าวกระโดดว่องไวใช้ดีกว่าเบี้ยโคนมาแลกมาว่าเท่ากันขุนหลบภัยโดยไวไกลตากดโคนไล่ถดถอยม้าหรืออาสันเดินขุนก่อนป้อนโคนม้าแลกพลันม้าผกผันผูกพันมั่นโยงใยกระโดดจับขับเรือซ้อนจดจ้องผูกปกป้องคล้องหนาอย่าหวั่นไหวกินเปิดคลองส่องเรือเร่งเร็วไว ซ้อนกันใกล้ได้บุกเข้ารุกคืน รุกกันก่อนโอบต้อนป้อนกำลัง ไม่หยุดยั้งตั้งมั่นเล็งลั่นรื้อ หลุดมาตัดซัดไปไม่ยืดยื้อ หงายดื้อดื้อคือดีมีชัยเอ่ย ขอบคุณที่รับชมถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ